ถิ่นผู้กล้าพญาผานอง ท่องอุทยานภูคา ผ้าทอไทยลื้อ เลื่องลือเครื่องเงิน เมืองปัวหรืออำเภอปัวเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดน่าน ตั้งอยู่ระหว่างเทือกเขาที่สลับซับซ้อนกัน อยู่ห่างจากตัวเมืองน่านประมาณ 60 กิโลเมตร ที่สำคัญอำเภอปัวเป็นเมืองที่เก่าแก่ที่สุดของจังหวัดน่าน มีอายุกว่า 700 ปี ในอดีตนั้นมีชื่อเรียกว่าเมืองวรนครครับ ซึ่งมีความหมายว่าเมืองดี ดังนั้นอำเภอปัวจึงมีแต่สิ่งดีๆ ที่รอคอยให้ทุกท่านได้มาสัมผัสมากมาย ไม่ว่าจะเป็นศิลปะวัฒนธรรม วิถีชีวิตที่บ่งบอกถึงความเป็นเมืองปัว หรือแหล่งท่องเที่ยวทางโบราณสถาน โบราณวัตถุที่ทรงคุณค่า และสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่ยังคงความสมบูรณ์